ส่วนใครที่รอคอยงานถนนคนเดินที่กำลังจะจัดขึ้นที่ข้าวสารก็เตรียมเก็บสตางค์รอได้เลยค่ะ เพราะว่าสิ้นเดือนนี้เสาร์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์จะมีการจัดงานขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้กำหนดเอาไว้ให้เป็นวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ แต่ว่าบรรดาร้านค้าส่วนใหญ่บอกว่าวันอาทิตย์ร้านค้าจะปิดค่ะ ก็เลยเลื่อนมาให้จัดเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จะเป็นวันแรก เริ่มตั้งแต่ สามโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ สามารถรองรับร้านค้าได้ประมาณ สามร้อย แผง ผู้ที่จะมาทำการค้าก็ไม่มีการเก็บค่าแผงด้วย โดยของที่จะเอามาขายก็จะมีทั้งอาหารร้านอาหารชื่อดังนะคะ สินค้าเสื้อผ้าโอท็อปสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูก แต่ว่ามีการงดเว้นสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ รวมไปถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ นอกจากนี้ยังมีการขอความร่วมมือให้ร้านค้าเก่านั้นหยุดไปหนึ่งวัน เพื่อหลีกทางให้กับการจัดงานนี้ ทางผู้จัดงานเขามั่นใจนะคะว่าน่าจะมีคนไปให้ความสนใจแล้วก็ไปเที่ยวงานไม่น้อยกว่าถนนคนเดินที่สีลมค่ะ